และขอกราบเรียนเชิญ ท่าน พลอากาศตรีถาวรเจนช่าง ได้ถวายผ้าไตรให้กับพ่อนาคหมายเลข2ครับ และ ขอกราบเรียนเชิญท่านสมศักดิ์ศรีสุพรวานิช ได้ มอบถวายผ้าไตรให้กับพ่อนาคหมายเลข3ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะของ ท่านเทพรัตน์วงศ์วัชรกุล และคณะ ลำดับหมายเลข4ถึงหมายเลข8ได้ เป็นเจ้าภาพถวายผ้าไตร แด่พ่อนาคหมายเลข4ถึงหมายเลข8ขอกราบเรียนเชิญครับ กราบเรียนเชิญเลยครับ คณะของท่านเทพรัตน์วงศ์วัชรกุล ทั้งหมดเลยนะครับกราบเรียนเชิญ ถวายผ้าไตรให้กับพ่อนาคหมายเลข4ถึงหมายเลข8ครับ ครับกราบเรียนเชิญเลยครับ และลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญ ท่านนาวากาศตรีจักรีจงศิริ และคณะ ได้ถวายผ้าไตรให้กับพ่อนาคหมายเลข9ครับ ท่าน นาวากาศตรีจักรีจงศิริครับกราบเรียนเชิญครับ ครับถวายพระไตรให้กับพ่อนาคหมายเลข9ครับ ครับสำหรับรอบนี้เป็นรอบของเจ้าภาพนะครับสำหรับท่านบุพการีจะได้มอบในพระอุโบสถเลยนะครับ กราบเรียนเชิญครับท่าน ของท่านนาวากาศตรีจักรีจงศิริหมายเลข9ครับ และหมายเลข 10 ครับกราบเรียนเชิญท่าน พลอากาศตรีศาสตราจารย์ดรเซอร์วิบูลย์ ผกามาศครับ ได้ถวายผ้าไตรให้กับพ่อนาคหมายเลข 10 ครับ ท่านพลอากาศตรีถาวรเจนซั่งหมายเลข 2 ครับ ครับลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญ ท่านสุพจน์นันทาภิรัตน์ ถวายผ้าไตรให้กับพ่อนาคหมายเลข 11 ครับ ท่านสุพจน์นันทาภิรัตน์ กราบเรียนเชิญครับ และลำดับต่อไป กราบเรียนเชิญ คุณพรนิภา กงตาผ้าขาว สารตาผ้าขาว ถวายผ้าไตรให้กับพ่อนาคหมายเลข 12 ครับ และลำดับต่อไป กราบเรียนเชิญ คณะของท่านภูมิพัฒน์ฉัตรสรันวัฒน์ มอบผ้าไตรให้กับพ่อนาคตั้งแต่หมายเลข 14 จนถึงหมายเลข 27 ครับ หมายเลข 14 ถึงหมายเลข 27 ครับ ครับกรณีที่มอบเสร็จแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญออกประตูด้านโน้นนะครับ ครับทั้ง3ท่านนะครับ3ท่านก่อนนะครับคณะของท่านภูมิพัฒน์ ฉัตรสรันวัฒน์ครับ ลำดับต่อไป กราบเรียนเชิญคณะของ ดร.วิเศษแสงกาญจนวนิช นะครับถวายผ้าไตรพ่อนาคหมายเลข 28 ครับ คณะของท่านดร.วิเศษแสงกาญจนวนิช ถวายผ้าไตรให้กับพ่อนาคหมายเลข 28 ครับ ครับท่าน เจ้าภาพที่ ถวายผ้าไตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะ ลุกออกไปด้านประตูขวามือนะครับ ครับลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญท่านพลตำรวจเอกวุฒิ ลิปตะพันลบ มอบผ้าไตร ให้กับพ่อนาคหมายเลข 29 ครับ กราบเรียนเชิญท่านพลตำรวจเอกวุฒิ ลิปตะพันลบ ถวายผ้าไตรให้กับพ่อนาคหมายเลข 29 ครับ ครับหรือผู้แทนนะครับหรือผู้แทน หมายเลข 29 ครับ และกราบเรียนเชิญ คณะของท่านคันชิต จันทระ นพพรชัยนะครับ ท่านคันชิตจันทระนพพรชัย นะครับถวายผ้าไตรในลำดับที่ 30 ถึง 32 ครับ 30 ถึง 32 หรือผู้แทนนะครับหรือผู้แทน และกราบเรียนเชิญผู้แทนของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย นะครับถวายผ้าไตรในลำดับที่ 33 ครับ สมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย ในลำดับที่ 33 ครับ ครับและขอกราบเรียนเชิญผู้แทนของมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนา ผู้แทนของมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาถวายผ้าไตรให้กับพ่อนาค ตั้งแต่หมายเลข 34 จนถึงหมายเลข 42 ครับ หมายเลข 34 จนถึงหมายเลข 42เชิญเจ้าภาพหมายเลขต่อไปนี้นะครับเข้าประจำที่เพื่อถวายผ้าไตรนะครับ หมายเลข 43 เป็นต้นไปนะครับ 43 จนถึงหมายเลข 74 นะครับ หมายเลข 43 จนถึงหมายเลข 74 ครับ ครับขอกราบเรียนเชิญ ผู้แทนนะครับ ซึ่งได้กล่าวรายชื่อไปนะครับและ เจ้าภาพหมายเลขตั้งแต่หมายเลข 43 ถึงหมายเลข 74 ครับ ได้เข้าประจำที่เพื่อ ถวาย ผ้าไตรให้กับพ่อนาคครับ กราบเรียนเชิญเลยครับ ซึ่งในรอบนี้เป็นรอบแรกครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ